ชีวิตคนเรานั้นเปรียบดังต้นไม้ใหญ่ ที่แม้จะยืนหยัดลำพังได้ แต่ก็ต้องมีรากแก้ว รากแขนง คอยยึดเหนี่ยวเกื้อกูล เช่นเดียวกับมิตรภาพที่คอยประคับประคองชีวิตให้มั่นคง ไม่เดียวดาย แต่ก่อนแต่ไร ปู่ย่าตายายสอนว่า การเลือกคบมิตรนั้นต้องดูให้ดี ดุจเลือกซื้อผ้าแพรไหม ต้องจับต้องเนื้อ ดูเส้นใยให้ละเอียดถี่ถ้วน มิตรที่ดีเปรียบเหมือนน้ำใจใสสะอาดที่ช่วยชะล้างความขุ่นมัวในใจ ส่วนมิตรที่ไม่จริงใจก็เหมือนน้ำเจิ่งนองที่ดูใสแต่กลับซ่อนโคลนตมอยู่เบื้องล่าง โบราณว่าไว้ เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก นี่เป็นสัจธรรมที่ยังคงเป็นจริงไม่แปรเปลี่ยน จงรู้จักแยกแยะมิตรแท้ มิตรเทียม มิตรแท้นั้นย่อมหวังดี คอยตักเตือนเมื่อเราผิดพลาด ปกป้องเมื่อเราอ่อนแอ และร่วมยินดีเมื่อเราประสบความสำเร็จ ดังเช่นต้นองุ่นที่เกี่ยวพันเกื้อกูลกัน แม้พายุจะโหมกระหน่ำ ก็ยังคงยืนหยัดเคียงข้างกัน ในทางตรงกันข้าม มิตรเทียมนั้นย่อมพรรณนาสรรเสริญแต่ในยามที่เรามีผลประโยชน์ให้ เมื่อผลประโยชน์สิ้นสุดลง ก็ย่อมทิ้งขว้างไป เหมือนผีเสื้อที่บินตอมดอกไม้ เมื่อน้ำหวานแห้งเหือด ก็จากไปไม่ไยดี จงหมั่นดูแลรักษาความสัมพันธ์กับมิตรแท้ให้ดี ดุจดั่งรดน้ำพรวนดินให้แก่ต้นไม้แห่งมิตรภาพอยู่เสมอ เพราะมิตรภาพที่ดีงามนั้นคือสมบัติอันล้ำค่าที่มิอาจประเมินค่าได้ และเป็นกำลังใจสำคัญในการดำเนินชีวิตอันผันแปรของคนเรา ให้เดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคงและมีความสุขในทุกๆวัน